Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีครับ กลับมาเจอผมท็อปนายเสกครั้งนะครับกับรายการ Bangkok Supercar ครับ เป็นรายการเดียวนะครับที่พาคุณผู้ชมไปสัมผัสตัวตนและนิยามคำว่า supercar ครับ และในช่วงแรกของเราในวันนี้นะฮะในช่วงของ Supercar Review ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสกับรถที่มีชื่อว่า RUF RT สามสิบห้า นะครับ รถคันนี้มีความพิเศษมากเพราะผลิตมาเพียงแค่ สามสิบห้า คันในโลกเท่านั้น และผมมีโอกาสได้สัมผัส และพาคุณผู้ชมไปเห็นก่อนใครในช่วง Supercar Review ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Supercar Review by Bangkok Supercar ครับ ซึ่งวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มีโอกาสสัมผัสกับรถคันนี้ รถ RUF นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นผมขอบอกกันเลยนะฮะผมเป็นคนหนึ่งนี่แหละที่มีความรักกับรถ RUF โดยเฉพาะเพราะว่ารถ RUF เนี่ยเป็นรถสปอร์ตคันแรกในชีวิตของผมนะครับวันนี้นะฮะขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า RUF คือสำนักแต่งหนึ่งของ Porsche หรือเปล่า ซึ่งจริงไม่ใช่นะครับคุณต้องคิดเลยว่า RUF นี่คือรถอีกยี่ห้อหนึ่งแต่เป็นแพลตฟอร์มของ เก้าหนึ่งหนึ่ง วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชม RUF RT สามสิบห้า นะครับ ซึ่ง สามสิบห้า นี่แหละเป็นปีที่เป็น anniversary ครบรอบนะครับในการผลิตรถ RUF Turbo ออกมาย้อนกลับไปครั้งแรกนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สีคันนี้นะฮะเดิมหมดทุกอย่างนะสมัยก่อนก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แหละ นี่เป็นโค้ดสีพิเศษนะครับ อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า RUF เนี่ยทำทุกอย่างเนี่ยแตกต่างกว่า Porsche หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสสีโลโก้กันชนมันจะมีรายละเอียดทุก detail ที่แตกต่างและทำให้รถคันนี้เป็นรถที่พิเศษมากๆ และรถคันนี้ผลิตมาเพียงแค่ สามสิบห้า คันทั่วโลก คันนี้ถือว่าเป็นรถ supercar ตัวจริงเพราะว่าซึ่งทุกวันนี้นะครับ Porsche ยังไม่ทำรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo มานะครับ แต่ RUF ทำ Turbo ออกมาก่อนภายใต้รหัสของ RUF RT สามสิบห้า ครับ ถ้าพูดถึง RUF Turbo เนี่ยถือเป็นรถที่เป็น Legend ในตำนานเลยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครพูดคำว่า Yellow Bird จะนึกออกเลยนะฮะว่าในยุค แปดสิบ เนี่ยรถคันนี้เป็นรถที่แรงที่สุดแล้วนะ ทุกวันนี้ยังเป็นรถที่แรงมากอยู่นะครับถือเป็นรถ Collector's Car เลยก็ว่าได้ ราคายังคงสูงขึ้นปรี๊ดและหาตัวเก็บได้ยากมาก รถคันนี้ถูกออกแบบมาเป็นแบบนั้นนะครับ ครั้งแรกที่คันนี้มาถึงเมืองไทย ผมต้องขอไปดูเป็นคนแรก ๆ ของประเทศนี้เลยนะฮะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยผลิตน้อยมาก วันนี้ผมมีโอกาสพาคุณผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสอย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับ รถคันนี้ที่บอกไปนะฮะก็ถอดแบบฟอร์มออกมาจาก Yellow Bird Yellow Bird ในสมัยนั้นเนี่ยเป็นรถที่ทำความเร็วนะฮะศูนย์ถึงร้อยได้ต่ำกว่า สี่ วิ คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับศูนย์ถึงร้อยก็ สาม วิจุดสองเท่านั้นเอง สีนี่คือ เลโทรมากวินเทจมาก ๆ นะครับ แล้วก็เป็นสี RUF เลย RUF นี่คือต้องเป็นสีเขียว รถคันนี้มาในแบบทั้งภายนอก แล้วก็ตัวล้อเองก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเขียวที่อธิบายไม่ได้ แต่พอมาอยู่ในรถ RUF มันเป็นรถที่มันใช่เลยอะครับ วันนี้นี่ผมมีโอกาสได้สัมผัสได้นั่ง ได้จับได้ลูบคลำนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแล้ว รถคันนี้ทุกอย่างเป็น RUF หมดเลยนะครับ อยากจะสังเกตว่าไม่มีโลโก้ Porsche เลย แต่เพียงแค่แพลตฟอร์มและหน้าต่างเขาเนี่ยเป็นที่ เก้าเก้าหนึ่ง ด้านหน้านะฮะก็จะเป็นรูปทรงนะครับกันชนก็เปลี่ยนออกมาเลยที่จะไม่ใช่เป็น Porsche ธรรมดาทั่วไปนะครับ มี grille ข้างล่างเป็นคาร์บอนด้วย แต่ข้างหลังนี่นะฮะก็อย่างที่บอกว่ารถคันนี้เนี่ยพยายามจะทำย้อนกลับไประลึกถึง สามสิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบ ducktail นะครับ ซึ่งเป็น ducktail แบบสวยด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับรูปทรงที่ทางโรงงานของ Porsche ก็ทำออกมา ตรงนี้ยังมีรูด้วยนะฮะ เพื่อจะไประบายความร้อนนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็น Twin Intercooler นะครับ ซึ่งหมายความว่ามี Intercooler ถึง สอง ตัวด้วยกัน คันนี้ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ เป็นรถเทอร์โบที่ออกมาก่อน Porsche ทุกวันนี้ Porsche ยังไม่ได้ทำนะครับ เก้าเก้าหนึ่ง เทอร์โบ แต่คันนี้ทำออกมาก่อนกับเครื่องรหัส สามจุดแปด ซี ซี นะครับ อืม ย้อนกลับไปนะฮะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ RUF ได้ทำเทอร์โบออกมาตัวแรก ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง สามพันสามร้อย เทอร์โบนะครับ ก็จะอยู่ใน body ที่หลายคนรู้จักกันในรหัสของ เก้าสามศูนย์ ในนามของ Porsche นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยผลิตออกมาในสีแบบนี้เลยครับ สีเขียว และตอนนี้ สามสิบห้า ปีผ่านไปอะไรหลาย ๆ อย่างก็แตกต่างไปนะครับ แต่สียังคงเหมือนเดิม รถคันนี้รหัสเครื่องไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะผ่านไปเยอะขนาดนี้แรงม้าเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลย แต่รถของ RUF เนี่ยจะเป็นรถที่มีcharacter ในการขับขี่อย่างมาก เขาจะเซตเรื่องระบบ handling ระบบเกียร์ของเขา สมัยก่อนยังเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ห้า speed ตอนนั้นเนี่ยรหัสเกียร์คือ เก้าหนึ่งห้า แต่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นแบบ dual clutch แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ข้างหลัง ducktail แบบนี้ สีเขียวแบบนี้ รหัสพิเศษ RT สามสิบห้า พร้อมอย่างเครื่องยัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆเลยครับ เครื่องข้างในนี้นะครับ เขียนรหัสพิเศษเลยนะครับ ว่านี่คือเครื่องของ RUF นะครับ ข้างในนี้จะเป็นคาร์บอนทั้งหมด คันนี้เนี่ยเป็น Twin Turbo นะครับ เครื่อง Boxer อยู่ที่ สามพันแปดร้อย ซีซี นะครับ คันนี้เนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่ หกร้อยสามสิบห้า แรงม้า สังเกตอยู่อย่างไหมฮะว่าเลข สามสิบห้า จะอยู่ทุกจุดเลย แม้กระทั่งแรงม้าของเขา ส่วนความเร็วสูงสุดคันนี้นะครับ น่าจะทำได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ แต่สิ่งที่สำคัญนะฮะกับรถ RUF เนี่ย RUF เป็นรถที่ค่อนข้าง humble คือเขาจะไม่ค่อยแบบ shout out loud หรืออยากจะบอกว่า เฮ้ย ผมทำความเร็วได้เท่านี้ สเปคผมแบบนี้ หลาย ๆ ครั้งกับรถของ RUF เนี่ยเขาจะบอกสเปคที่ต่ำกว่าความเป็นจริง ซึ่งผมเชื่อนะฮะว่าถ้าในสเปคเขาบอกว่าเขาทำได้ความเร็วสูงสุดที่ สามร้อยสามสิบ ผมมั่นใจว่า RUF คันนี้เนี่ยน่าจะทำได้มากกว่านั้นนะครับ รถคันนี้นะฮะมีความพิเศษอย่างมากนะครับ สังเกตไหมผมต้องถอดแว่นตลอดเวลา เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดที่เยอะมาก แม้กระทั่งตัวเลขตรงนี้นะครับ ตัวรหัสเครื่องของเขาก็จะแตกต่างจาก Porsche นะครับ จะมี อาร์ ที เขียนอยู่นะครับ สามสิบห้า ด้วย วิธีการเปิดเครื่องของตัว Body เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ Porsche เนี่ยจะเปิดมองไม่เห็นเครื่องแบบนี้นะครับ แต่รถคันนี้เนี่ยพอเปิดมาปั๊บจะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าเขาตอกย้ำนะครับว่ารถ RUF เนี่ยเป็นรถที่แรงดุดัน ดังนั้นเครื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่คุณจะต้องมองเห็น อืมแม้กระทั่งตรงนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยพิมพ์มาด้วยนะครับว่าเป็น อาร์ ที สามสิบห้า number ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถคันแรกในโลกนะครับ แล้วก็ผลิตมาให้พวกเราคนไทยได้เห็นก่อนใครด้วยพวงมาลัยขวาด้วย อย่างที่เขาบอกนะฮะคันนี้ Anniversary สามสิบห้า ปีก็มีเพียงแค่ สามสิบห้า คันทั่วโลกเท่านั้นเองนะครับแต่อีกอย่างถ้าสังเกตนะครับว่ารถของคุณเนี่ยแรงหรือเปล่าหรือไม่แรงเนี่ยกระจกหลังครับ ถ้ารถที่แรงนะฮะรุ่นพิเศษเนี่ยเขาจะต้องไม่มีที่ปัดน้ำฝน เพราะไม่รู้จะมีทำไมเหมือนกันนะรถขับเร็วแล้วก็แรงขนาดนี้เนี่ยที่ปัดน้ำฝนหลังก็ไม่จำเป็นต้องมีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นออปชันที่เขาไม่ได้เลือกมาใส่ไว้ในรถคันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ ก็คือตัวล้อแล้วก็เบรกนะครับที่เริ่มต้นแต่แรกนะฮะก็คือสีล้อเนี่ยเป็นสีพิเศษของ RUF นะครับจะเป็นสี solid เอ่อเขียวทหารนะครับล้อนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับตามสเปคเลยใช้ยางมิชลินนะครับเบรกของเขาเป็นเบรกใหญ่เซรามิกนะครับก็รถแรงๆแบบนี้ก็ต้องมีเบรกดีๆแบบนี้แหละฮะที่จะคอยหยุดความเร็วความแรงของคุณไว้ให้ได้นะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราดูด้านนอกเสร็จแล้วนะครับไปดูต่อด้านในเลยดีกว่าครับ ทุกอย่างในนี้นะฮะ สังเกตดูให้ดีว่าจะต้องเป็นโลโก้ของ RUF หมดเลยทุกที่ เริ่มจากนี่ครับ กุญแจผม เห็นไหมฮะว่าโลโก้ตรงนี้นะจากปกติเนี่ยจะต้องเป็นแบบโลโก้ของ Porsche อะไรแบบนี้ แต่ว่านี่ไม่ใช่นะครับ นี่คือ RUF บ่งบอกในกุญแจแล้วนะฮะว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาต้องเป็นรถที่พิเศษนะฮะ คันนี้เป็น Keyless Go นะครับ ไม่ต้องเสียบเลยวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงเกียร์นี้นะครับก็จะเขียนว่าเป็น RT35 นะครับตอกย้ำความพิเศษของรถคันนี้ รถคันนี้เป็นระบบ Dual Clutch หรือว่า พี ดี เค นั่นเองนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย ซึ่งเกียร์เนี่ยเปลี่ยนได้เร็วและแม่นยำมาก ๆ นะครับ ในนี้นะครับเป็น interior สีน้ำตาลนะครับ เป็นสีพิเศษ เบาะก็เป็นทรง Sport Seat นะครับ ซึ่งนั่งสบายแล้วก็จับได้หลายทิศทางมากเลยนะครับ ตัวนี้คือเป็นการกดเอา traction control ออกนะครับ ดังนั้นรถคันนี้เนี่ยจะปล่อยฟรีเลยให้คุณ control อย่างที่คุณต้องการได้หมดทุกอย่าง ความสำคัญของรถคันนี้คือว่ามันเป็นรถที่มันพิเศษมาก ทุกอย่างมันถูกทำมาแบบ customize ในสไตล์ของ RUF ภายนอกมันอาจจะดูเหมือนคนอื่น แต่คุณรู้อยู่กับใจครับว่ารถคันนี้ไม่เหมือนคนอื่นอย่างแน่นอน เพราะนี่คือ RUF RT35 Anniversary ครับ